นิสัยอย่างหนึ่งครับที่ทำให้คุณไม่ติดกับบ่วงอารมณ์เชิงลบครับ คุณรู้ไหมครับว่าถ้าเราเนี่ยมีอารมณ์เชิงลบเยอะมากๆครับในร่างกายและจิตใจของเรา มันทำให้เราเนี่ยมีการตัดสินใจที่เพี้ยน มีความเชื่อเพี้ยน และแน่นอนครับมันส่งผลถึงการกระทำของคุณให้มันเพี้ยนตามด้วยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่คุณจำเป็นต้องมีนะครับ คิดบวกและยอมรับในความเป็นจริง การยอมรับในความเป็นจริง เช่น ตอนนี้คุณทำอะไรที่มันพลาดไป ก็แค่ยอมรับครับ แต่การยอมรับเนี่ยมันไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ หลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยการยอมรับเนี่ยมันคือการยอมแพ้นะ ฉันต้องต่อต้านนะ อย่าไปต่อต้านสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ แต่ให้ยอมรับว่าผิดพลาดเนี่ยก็เป็นครู มีอะไรบ้างที่ฉันได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ มีอะไรที่ฉันเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นบ้างจากเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณยอมรับแล้วว่าทุกสิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว และมันอาจจะผ่านไปแล้วด้วย ก็แค่ยอมรับครับ แต่ไม่ใช่ยอมแพ้ พิมพ์พร้อมกันครับว่าฉันยอมรับแต่ไม่ได้ยอมแพ้ เพราะคนที่ยอมแพ้คือพวกเขาปล่อยทุกอย่าง พวกเขาไม่ลงมือทำ แต่คนที่ยอมรับคือเขารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดปัญหาละ แต่ว่าเขาจะไปต่อข้างหน้าอย่างไร เขาแค่ถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองครับ แล้วก็ไปต่อแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะได้แง่คิดกันนะครับ โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ